วันนี้นะคะแม่กุ๊กมาทำภารกิจเพื่อชาติก็คืออะไรรู้ปะมาบอกพิกัดของหลาย ๆ อย่างเลยที่ติดค้างแม่ ๆ กันอยู่นะคะอ่ะมาถึงต่อไปนะคะก็คือเซรั่มหอมแดงใครที่ซื้อนะคะใน TikTok นะคะเซรั่มหอมแดงไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามแล้วรู้สึกว่าทาให้ลูกไปแล้วเนี่ยลูกยังไม่ได้รู้สึกแบบหายใจโล่งอะไรขนาดนั้นคือยังไม่ได้สุดขนาดนั้นอาจจะมีใครนะคะที่มีความรู้สึกแบบแม่เป็นคนที่ลองมาทุกแบรนด์แล้วนะคะลองเปิดใจให้อีกสักแบรนด์หนึ่งนะคะแล้วก็มาลองคอมเมนต์กันดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าเนี่ยพอแม่ไปเจอเจ้าตัวนี้มานะคะราคาเขาจะสูงหน่อยนะใครที่สู้ราคาในตตไม่ไหวอ่ะก็อาจจะไปดูที่ร้านขายยาก็ได้อันนี้ได้มาจากร้านขายยานะคะแค่สามเก้าศูนย์แต่ว่าในตะกร้าตอตอเนี่ยเขาจะลงไว้สี่เก้าศูนย์ซึ่งบางครั้งมี flash sale หรือใครนะคะถ้าอยากได้ราคาดีๆอันนี้เป็นเซรั่มหอมแดงนะใครที่อยากได้ราคาดีๆอ่ะมารอดูไลฟ์แม่กุ๊กก็ได้เพราะว่าตอนนี้ TikTok อ่ะเขาให้แคมเปญนะคะกับแม่ก็คือเวลาที่แม่ขึ้นไลฟ์นะคะของทุกอย่างนะคะจะมีคูปองเด้งมาในระยะเวลาสองชั่วโมงที่แม่ไลฟ์นะคะจะมีคูปองพิเศษมาก็รอนะคะมากดก็ได้ในไลฟ์แม่กุ๊กนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาอะโทรมาแจ้งสิทธิตรงนี้นะคะแม่กุ๊กก็รักษาผลประโยชน์ให้กับผู้ติดตามนะใครที่เข้ามาอยากช็อปสินค้าในราคาดีๆก็เดี๋ยวมารอที่ไลฟ์กันแต่ถ้าใครอดใจไม่ไหวหรือว่ามีคูปองส่วนตัวก็สามารถกดในตะกร้านี้นะคะอันนี้เป็นเซรั่มหอมแดงนะคะทุกคน